สวัสดีค่ะ ป้าแมวเกษตรวัยทอง พามาชมสวน <laughs> สวนผลไม้สวนกล้วย <laughs> ตัดหญ้าออกแล้ว พอเบิ่งได้อยู่ กะมะพร้าวเฮาก็ยังอยู่ ถัดไปหันก็มีไผ่ ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าวต้นกล้วยเฮากะ ทนน้ำขังอยู่ <laughs> ยับมานี่ก็มี โอ้ หมากฮุ่งหมากฮุ่ง คันแท้ก็สูงสูง สูงหญ้าเด้บ่แม่นสูงคันแท้ ยื้อมีเสียงป่าพร้อมบ่น้อ คันแท้ก็หญ้าสูง เครื่องตัดหญ้าเฮาก็พังดูดู <laughs> ที่ทนน้ำขังเนี่ยก็จะเป็นต้นมะพร้าวนี่แหละเนาะ อืม เพราะว่าป้าแมวปลูกใส่หมองอัน ดิน ไร่นาที่ป้าแมวปลูกมันแล้วน้ำท่วมน่ะนะ อันผักสะแงงเฮาก็ยังคือเก่านี่ ได้ฮอดผักสะแงง ผักกะแงง นี่ ตาม น้ำขังนี่ นี่ก็ผักกะแงงนี่ผักกะแงงนี่ มื้อมื้อนี้ก็สิเก็บเมื่อ <laughs> พอได้ใส่แกงหน่อไม้หอมๆ อืม นี่แม่นอยู่เด้นี่ บ่ตัดหญ้าเบิดเว้นไว้ เว้นไว้เว้นไว้ไปถ้าเก็บ <laughs> พาย่างไปเบิ่งต้นมะม่วงกันนะ มะม่วงเฮานี่ อืม เพิ่นก็งามอยู่ เขียวขึ้นกว่าเก่าอยู่ อ่าต้นนี้เขาเป็น สีเหลือง เอ้ย สีเขียว เหลือง <laughs> ต้นตะกี้นี่เขียวเข้ม เอ้ยลำไยเฮาก็เป็นแคะแคะเนาะ ยอดเพิ่นสิเป็นแคะแคะแก่นแก่นจั่งใดน้อ บ่คักปานใด อ่า อันนี้เป็นต้นหยังเนาะ เงาะ เงาะ โอ้ย ถืออันผักสะแงงมานำก็หอมหอม <laughs> ถือมานำก็หอมมานำ ป้าแมวเลยสังเกตเห็นอัน หญ้าที่เฮาตัดออกน่ะแหม มัน มีความหนา เฮาจะเอามาคลุมอันนี้ได้บ่ฮึ คลุมไอ้ เงาอันต้นไม้เฮาได้บ่ฮึ หรือจั่งใดหรือหรือหรือว่า เม็ด เม็ดหญ้ามันจะเกิดบ่ ป้าแมวเราว่าเอามาคลุมอันโคนโคนต้นไม้เฮาก็สิบ่ดีอยู่บ่ ป้าแมวรื้อผ้าออก <laughs> ผ้าที่ปกอันคลุมไว้นะ มันเป็นผ้าที่อันกันน้ำลอดเข้าได้ไหม ฝนตกมากอะ อันใบไม้ที่ป้าแมวใส่ ไอ้เงาต้นไม้ไว้นี่เพิ่นเพิ่นบ่ซุ่มหั้นนะ ป้าแมวก็เลยรื้อออก กะลองเฮ็ดไปนั่นล่ะป้าแมวก็บ่เคยปลูกจักเที่ยดอกต้นไม้ต้นไม้ผลไม้ยืนต้นจั่งซี้ก็ได้ มีแต่มันเกิดธรรมชาติ ก็เลยรื้อออกให้เพิ่นถูกฝนถูกหยังตามธรรมชาติจักหน่อย ก็เลยมาเห็นหญ้าอันที่ตัดออกมันคือ คือหนา เฮามากบเงาต้นไม้ไว้ได้บ่น้อ <laughs> ป้าแมวก็ห่วงว่าย้านเม็ดหญ้าเพิ่นมาขูใส่ อ่า ผู้ใดเคยปลูกกะคอมเมนต์บอกป้าแมวแหน่เด้อ <laughs> เพิ่งตัดหญ้าออก หญ้าหลายอยู่เด้ที่เป็นกองเป็นกองอยู่จั่งซั้น เศษหญ้า หาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย คลิปนี้ก็พามาเบิ่งสวนผลไม้หลังจากตัดหญ้าออกแล้ว <laughs> ก็คือสิได้ผลอยู่ดอก อ่า ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ <laughs> เป็นกำลังใจให้ป้าแมวด้วยการกด ซับสไครบ์ เนาะค่ะ กดติดตามเพิ่มยอดผู้ติดตามให้ป้าแมว สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ